สวัสดีค่ะ Morning everybody. Welcome to Teacher Wi class. Okay, today we will study about the sound that's it's SM, sm, sn, sn, sp, sp, and sw, sw, and st, st. Okay, we try to read. เราจะฝึกการอ่านและการเขียนนะคะเสียงนะคะคำศัพท์ต่อไปนี้เนาะทุกคนเรามาฝึกกันนะคะ นักเรียนมาดูไปพร้อมๆกับ teacher เลยนะคะ เตรียมแบบฝึกแล้วก็ทำตามไปเลยนะคะ หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อ A item A นะคะ item A บอกว่า write and say write and say นะคะ เขียนแล้วก็ฝึกพูดนะคะ อ้าวคำที่ 1 S กับ M นะคะ S บวก M ก็คือเราก็จะได้ SM แบบนี้นะคะ SM ออกเสียง sm ใช่ไหมคะ ก็จะมาใส่ตัวนี้ ILE เป็น smile นะคะ smile แปลว่ายิ้มใช่ไหมคะ smile แปลว่ายิ้มนะคะคำที่ 1 ผ่านไป โอเค number two S บวก N ก็จะออกเสียงว่า s หรือ sn ใช่ไหมคะ sn โอเค sn ไอ้เจ้าเนี้ยตัวเนี้ยก็คืองูใช่ไหมคะ ก็เป็น S N ใส่ตรงนี้เนาะ จะเป็นอ่านว่ายังไงคะ อ่านว่า sn a k snake <coughs> excuse me <coughs> sn a k snake โอเค นักเรียนลองทำดูนะคะ ทำให้ได้เนาะ B โอเค ข้อ B นะคะ มาดูข้อ B ข้อ B circle เนี่ยคำสั่งเขาบอกว่าให้ทำอะไร <coughs> ให้ circle ให้วงกลม <coughs> excuse me write and say นะคะ เขียนแล้วก็ฝึกอ่าน เขียนแล้วพูด หรือว่าฝึกอ่านนั่นเองเนาะ เรามาช่วยกันเขียนนะคะ <coughs> Excuse me โอ้ยไอเยอะมากเพราะว่า teacher ใช้เสียงมากขออภัย <coughs> โอเค มาดูคำศัพท์คำนี้นะคะนักเรียนไปดูในวิดีโอแล้วน่าจะจำได้เนาะว่าคำว่าควันเนี่ยก็คือ อ่ะ เสียงตัวนี้ก่อนนะคะ O K E อ่านว่า oak <coughs> oak นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอา sm หรือ sn ใส่คำว่าควันก็คือ smoke <coughs> smoke ก็คือ S M O K E ใช่ไหมคะ smoke อ่ะ number two อันนี้ง่ายมากเลย egg ใช่ไหมคะ <coughs> สระและตัวสะกด egg พยัญชนะต้นทั้งสองตัวก็คือ sn ใช่ไหม sn ก็จะเป็น S N A K E อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า snake snake โอเค อ่ะ number three isle นะคะ ก็เป็น smile ก็คือ <coughs> ยิ้มนะคะ smile ยิ้ม โอเค ต่อไปค่ะ O ใช่ไหมคะ O W เราเรียนมาแล้วเนาะ O W ออกเสียง O ใช่ไหม snow snow ก็คือหิมะใช่ไหมคะ snow ก็จะเป็น S N ใช่ไหมคะเด็กๆ ก็จะเป็น snow แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว Next one item C ข้อ C นะคะ ข้อ C จะเป็นประโยคมา เสร็จแล้วคำสั่งบอกว่าให้ทำไม ให้ read and circle read and circle ให้อ่านและก็ให้วงกลมนะคะคำที่ถูกต้องนะคะ ที่นักเรียนฝึกมาเมื่อสักครู่นะคะ โอเค number one is I like to play with the snow ข้อ A ทำให้ดูข้อ1นะคะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้คือ snow ใช่ไหม snow snowflake หิมะตกใช่ไหมคะ I like to play in the snow. Okay, so we circle the word snow. Okay, number two เนี่ย what is this? It is a what is this? It's a smoke, right? A smoke. So can you see the smoke? Can you see the smoke? นะคะคำไหนอ่านว่า smoke คะระหว่างคำที่ 1 กับคำที่ 2 คำที่ 1 อ่านว่าอะไร คำที่ 1 อ่านว่า snake ใช่ไหมคะคำที่ 2 อ่านว่า smoke. So you circle the word smoke มองเห็นควันไหมใช่ไหมคะ โอเค number three อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ มีคำให้เลือกสองคำ คือคำว่า snake กับคำว่า smile นะคะ Is that your snake or is that your smile? คำนี้ก็คือ โอ้ยง่ายมากเลย snake ใช่ไหมคะ โอเค number four I like your ฉันชอบ เธอยิ้มหรือ snow มันมีสองคำเนาะ มีคำว่าอะไรคะ มีคำว่า smile กับคำว่า snow เห็นไหมเพื่อนเรายิ้มเนี่ยเห็นไหมยิ้มปากกว้างเลยนะคะ ก็เราก็เลือก I like your smile ใช่ไหม I like your smile โอเค อ่ะ มาดูข้อต่อไปกัน ต่อไปค่ะ write and say เหมือนเดิม write and say S รวมกับ P อ่ะ เรามารวมเสียง S กับ P รวมกันนะคะ S กับ P ออกเสียงรวมกัน S ใช่ไหม P P แต่ว่า S ถ้า P อยู่หลัง S มันจะไม่ออกเสียงว่า sp นะจะออกเสียงว่า sp นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าช้อนเนี่ย ช้อนเนี่ยนะคะ sp u n spoon บางคนก็จะอ่านเนอะมันจะง่ายเข้าใจสำหรับเด็กๆ แต่จริงๆแล้วตัว n เนี่ยจะออกเสียงอืมนะคะ นักเรียนจะงงก็เลยออกให้ออกเสียงเนอก็ได้ sp u n spoon นะคะ ก็คือช้อนนะคะ โอเค S กับ W นะคะ ก็จะเป็น sw ใช่ไหม S S W w ก็จะเป็น sw sw e ใช่ไหม sw e เง swing swing ก็คืออะไร ก็คือชิงเจ้าชิงช้านี่แหละนะคะ swing sw e เง swing โอเคทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ item B item B บอกว่าอะไรคะ บอกว่าให้เด็กๆทำอะไร ให้ say and check ให้ say and check ให้อ่าน ให้พูดและให้อ่าน แล้วก็ให้เช็คว่าอันไหนถูกนะคะ โอเค เรามาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่กันเนาะคำว่า spoon เราเรียนไปแล้วนะคะ spoon แปลว่าอะไร แปลว่าช้อนนะ ไม่ใช่ spoon นะเนี่ย อันเนี้ย smile ก็คือยิ้มก็ไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นต้องเป็น sw i m swim เราก็ make a tick ที่คำว่า swim นะคะว่ายน้ำก็คือ sw i m swim โอเค The second one, number two อันนี้ง่ายมากเลยเราเรียนมาแล้วนะคะ At the playground you can see a swing. Swing ก็คือชิงช้าถูกไหมคะ swing เห็นไหมคะคำนี้ sw i n swing โอเค number three อันนี้เราก็เรียนมาแล้วเหมือนกันนะคะคำที่หนึ่งอ่านว่า smoke คำที่สอง spoon คำที่สาม swim โอเค So the word is number two, spoon. Okay, and the last one, what is it? Snake. Is it a snake? No. Is it a spoon? No.
ไม่ใช่ spoon และไม่ใช่ snake เพราะฉะนั้นต้องเป็น spot spot แปลว่าจุดนะคะ เห็นไหมคะ เป็นจุดอยู่ตรงนี้ พูดว่า spot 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 นะคะ โอเค ต่อไป next one C item C นักเรียนดูนะคะ Read, write and say. Read, write and say. โอเค She can play on the เห็นรูปไหมคะนี่ Number one อยู่นี่นะคะ Number one is here. Number one เห็นไหมคะ เขาทำอะไรอยู่ She can play เธอเล่นอยู่ที่ไหน ที่ swing swing โอเค And number two, there is number two. Where is number two? นี่ number two, there is a on the blanket อันนี้คือ blanket นะคะ นี่ blanket ผ้าเนี่ยนะคะ มีอะไรคะอยู่ตรงนี้ก็คือมีจุดใช่ไหมจุดก็คือ spot อ่านว่าอะไร อ่านว่า spot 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 โอเค And number three, number three is here. Number three is here. A dot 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 is on the plates. อะไรอยู่บนจานนะคะ ช้อนนั่นเองใช่ไหม ช้อนก็ write the word sp u n spoon okay And number four, where is number four? Here. Number four อยู่นี่นะคะ He can in the lake. เขาทำอะไรอยู่คะเนี่ยทำอะไรอยู่คะว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมว่ายน้ำอยู่เราก็จะเขียนคำว่าอะไรคะว่ายน้ำ sw i m swim sw i m swim โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ Item C เสร็จแล้วเรียบร้อย เก่งมากทุกคนดูอันต่อไปแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ นักเรียนหลังจากที่ดูวิดีโอคลิป 4 เสียงนั้นน่ะที่ครูส่งให้ในไลน์กรุ๊ปนะคะ แล้วให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดทำให้ได้นะคะ ฝึกทุกวันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเนาะโอเค เรามาดูตัวนี้นะคะ เดี๋ยว teacher change the color a little bit. S กับ T รวมกันเป็น st ใช่ไหมคะ st นักเรียนจำไว้ว่าหลัง T หลัง S จะออกเสียงเตอร์ไม่ใช่เทอร์นะคะเตอร์ฮะ st o p stop ฮะ stop หยุด stop หยุดใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปค่ะคำต่อไป ข้อนี้นะคะ ดู directions ดู direction direction ก็คือคำสั่งเนาะคำสั่งประโยคนี้ให้ทำอะไรนะคะ ให้ match จับคู่ write เขียนแล้วก็ say ฝึกอ่านนะคะ เออ พูดนะ ให้พูดคำนี้ออกมานะ ให้พูดออกมานะคะ มีอะไรบ้างนักเรียนดูสิคะ มีอะไรบ้าง ลองดูซิมีกี่ข้อ ให้ match ด้วย match ก็คือให้จับคู่นะคะ จับคู่คำศัพท์นะคะ กับรูปภาพเนาะ ก็จะมีคำศัพท์ฝั่งนี้แล้วก็มีภาพฝั่งนี้นะคะ มีคำศัพท์แล้วก็รูปภาพฝั่งนี้ โอเคมาเรามาช่วยกันทำนะคะ stop ใช่ไหมคำนี้ ให้หยุดตรงไหนเนาะจะเป็น stop โอเค รู้แล้ว น่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะทุกคน นี่มา st o p stop เราก็มาใส่ให้มันเต็มนะคะ มัน op มาแล้วเหลือ st นะคะ st o p stop โอเค ต่อไปอันนี้รูปอะไร นักเรียนอาจจะไม่ได้ค่อยได้ใช้เนาะ ทุกวันนี้มันก็มีอีเมล ไม่ต้องติดสแตมป์ไม่ต้องส่งจดหมายเนาะ ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไวมากนะคะ เราก็เลยไม่ได้ค่อยได้ใช้สแตมป์เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือ stamp m st a นี่ st a m อ่านว่า stamp นะคะ โอเค อ่ะคำไหนอีกคะเนี่ยคำนี้คืออะไร te นะคะ แล้วก็ fa fa ก็คือ <clears throat> นี่คำนี้เลยค่ะ fast fast ก็คือเร็วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า st อยู่ข้างหน้า และก็อยู่ข้างหลังได้ด้วยเห็นไหมคะนี่ <coughs> fast fast แล้วก็อันนี้ st a m stamp อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือสอบนะคะ st สอบเนี่ยเราพูดว่า test test นะคะ เราก็เขียน s t อย่างนี้ จับมา โอเค อ่ะ มาอ่านใหม่อีกทีนึง อ่านใหม่อีกทีนึงนะคะ มาอีกทีนึงคำนี้ คำนี้ คำที่หนึ่ง stamp stamp คำที่สอง fast fast คำที่สาม stop stop คำที่สี่ test test โอเคนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูตรงนี้นะคะบอก circle and say ให้วงกลมและพูด circle and say วงกลมและพูดนะนักเรียนดูคำศัพท์นะคะ ข้อที่ 1 2 3 4 มีคำว่าอะไรบ้าง เรามาช่วยกันดูสิคะคำศัพท์คำไหนที่มันซ่อนอยู่ข้างในนะคะช่วยกันหาเนาะอ้าวคำที่หนึ่งเจอแล้วคำว่าอะไรคะ stop circle คำว่า stop มีคำเดียวเนาะอันแรกนี่ number two number one is stop the word ที่เห็นอยู่นี่ นี่อยู่ตรงนี้นะคะright ถูกต้องนะคะ and number two number two คำว่าอะไรเนาะ number two ไปดูภาพก่อน อ๋อ นี่ไงคะ Number two, this is number two. Number two กระดาษตัวนี้ก็บอกว่าได้ A plus ก็คือ a test นั่นเองสอบเก่งมากได้ A บวกนะคะ นี่ค่ะ test เห็นไหมคะ test โอเค number three นี่คำศัพท์ อันนี้คืออะไรคะ เราเรียนมาเมื่อสักครู่แล้ว ติด stamp ใช่ไหมคะ stamp ติดใส่กล่องพัสดุเนาะ stir a m p อ่านว่า stamp และก็คำสุดท้ายคืออะไร Number four is here. Number four อยู่นี่นะคะ รถคันนี้เป็นยังไงคะ ฟิวมาอย่างเร็ว ดูซิคำไหนเร็ว โอเค นี่เจอแล้ว fast fast แปลว่า เร็วนะคะ เร็วมาก ๆ เลยนะคะ โอเค คราวนี้ให้ทำอะไรคะหน้านี้คำสั่งบอกว่าให้นักเรียน match จับคู่ write เขียน and say และพูดนะคะ Write and say and match โอเค แบบฝึกหัดสุดท้ายแล้ว หน้าสุดท้ายแล้วนะคะทำให้เรียบร้อยแล้วมาส่ง teacher นะคะ ในวันจันทร์เนาะ โอเค มาช่วยกันทำมาช่วยกันทำทุกคน อ่ะ เอาสองคำสองกลุ่มนี้มารวมกันให้ได้คำที่มีความหมายแล้วก็เขียนลงไปแล้วก็จับคู่คำศัพท์ด้วยนะคะอ่ะมาดูทีละข้อเลย เอาภาพเป็นหลักนะคะ Number one, stop stop อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่แล้วก็ปึ๊บมานี่ใช่ไหมคะ stir stir แล้ว stir แล้ว เดี๋ยวนะคะ อ่ะมาไม่ครบ เดี๋ยวยืนมาไม่ครบ แป๊บขอย้าย โอเค เอาใหม่ stir อ๋อเพ stop ได้ stir แล้วเหลืออ๋อเพมาลงมา โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ stir อ๋อเพ stop เราก็เขียนลงไปเลยตรงนี้ stop โอเค อ่ะ ต่อไป number two number two รูปอะไรคะ รูป stamp ใช่ไหม stir stir no, maybe not. โอเค stop เอาง่ายๆก่อน ข้อไหนได้ก่อนเอาเลยนะคะ อ่ะ โอเค เอา number six ก่อนก็ได้ ช้อนใช่ไหม sp sp u n spoon โอเค sp u n spoon โอเค นักเรียนเห็น stir ไหมคะ มี 2 จุดนะ แสดงว่ามี 2 คำใช่ไหมคะ <coughs> อ้าว เขียนลงไป ง่ายมากเลยนะคะ spoon โอเค ต่อไปค่ะ คำนี้ล่ะคะ swing ใช่ไหมคะ swing swing ก็เกิดจากคำว่า sw ไปรวมกับคำว่า i เงอะไปเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นคำว่า Swing ใช่ไหมคะ Swing เอโอเค ต่อไปค่ะคำว่า อันนี้เนาะ snow โอเค snow snow o snow ง่ายง่ายนะคะ snow แล้วก็คำนี้ล่ะคะอ๋อ sm อ่ะ sm smile นี่อยู่นี่นะคะ เป็น smile นะคะ smile ก็คืออะไรคะ ยิ้มนะคะ smile คำนี้ล่ะคะ นี่ไงคะ stir เราอยู่นี่ stir เรามีสองอันนะ stir a m ก็จะเป็นคำว่า stamp นะคะ ได้ครบแล้วนะคะ ทั้ง 6 คำ 6 ภาพนะคะคำที่มี 2 ตัวที่เป็น st นะคะ ก็คือคำว่า stamp กับคำว่า stop ก็คือ st เหมือนกัน stir เหมือนกัน stir at m p stamp and stir up stop โอเค โอเค เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้ง่ายมาก ๆ นะคะ เด็กๆฝึกนะคะ ขณะที่เรา study from home นะคะ ไม่ต้องยุ่งยากฝึกอ่านให้เก่งแล้วเข้าเรียนออนไซต์เมื่อไหร่เราก็จัดเต็มนะคะ โอเค read and number ข้อนี้ให้ทำอะไรคะ ให้ read ให้อ่านแล้วก็ให้ใส่หมายเลขนะคะว่าข้อไหนถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ You read and number โอเค Number one, she takes a test. She take a test. นักเรียนไปดูคำศัพท์ที่เราเรียนมาแล้วนะคะ A test <coughs> คำที่เราเน้นย้ำก็คือ st ใช่ไหมข้อที่หนึ่ง <coughs> นี่คำนี้ อันไหนคะคำนี้ก็คือข้อสอบใช่ไหม Number one โอเค Number two, I can see the smoke. I can see the smoke. โอเค smoke เราเช็ค sm ใช่ไหม Number three, they drive fast. They drive fast. Number three ขับรถเร็วอันนี้เนาะ And number four, there is a spot on the rack. There is a spot on the rack. นี่ไงคะ เราเรียนมาแล้ว Number four and number five, he swims on Saturday. He swims on Saturday, right? Number five. And then number six, we don't want a snake. We don't want a snake. Snake. Number six. So that's it. Okay, that's it. เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดให้ครบให้จบนะคะ แล้วก็เอามาส่งคุณครูนะคะ ตั้งใจฝึกอ่านนะคะทุกคน โอเค See you next clip. Bye bye for now.